สวัสดีครับ วิธีการเป๋าตังเปย์นะครับ ใช้จ่ายโดยตรงนะครับ สแกนโดยตัดกับบัญชีธนาคารนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องเติมเงินนะครับผมสำหรับใครที่ว่า ไม่ขยันเติมเงินหรือว่าเรามาดูวิธีการตัดนะครับ ตัดกับบัญชีโดยตรงโดยการสแกนนะครับ แล้วก็ตัดสามารถตัดได้เลยครับ ไม่ต้องเติมเงินนะครับ ก็มาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ แล้วก็มาที่ ตัวเป๋าตังเปย์นะครับ แล้วก็คลิกไปที่หน้าหลักได้เลยครับผม คลิกมาหน้าหลักเสร็จแล้วนะครับ มาสู่เมนูต่อมานะครับ เมนูต่อมาก็ตรงนี้ครับ จะเข้าสู่ของเมนูของเป๋าตังเปย์แล้วนะครับผม แล้วก็คลิกที่ฟันเฟืองครับผม คลิกได้เลยครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าเป๋าตังเปย์นะครับ วิธีการผูกบัตรเครดิตนะครับ ก็มีด้วยนะครับ แล้วก็ วิธีผูกด้วย wallet หรือบัญชีนะครับเราจะเลือกเป็นตัวบัญชีด้านบนนะครับ ส่วนวิธีการผูกบัตรเครดิตนะครับ ก็สามารถดูได้ที่ช่องแอดเองนะครับ ผมก็มีทำคลิปไว้นะครับผม ก็เรามาดูกันต่อครับ ก็คือคลิกที่ผูกบัญชี wallet นะครับ คลิกเข้ามาครับ แล้วก็จะเห็นนะครับว่าตรงนี้ก็จะเป็นบัญชีนะครับของธนาคารนะครับ ตรงนี้ณตอนนี้ปัจจุบันนะครับก็จะมี ทำได้เพียงธนาคารเดียวครับ เป็นของกรุงไทยนะครับ ผมก็จะเป็นวิธีการผูกบัญชีกรุงไทย Next ก็คือมันเป็นบัญชีออนไลน์นะครับ แล้วก็ตัวที่สองครับระบุเลขที่บัญชีกรุงไทยนะครับ ก็วิธีการผูกบัญชีออนไลน์กันนะครับ ก็คือเป็นบัญชีบนนะครับ เป็นผูกบัญชีผ่านกรุงไทย Next นะครับ กดเข้ามาครับผม เมื่อกดเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะรอเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของกรุงไทย Next นะครับผม ก็ทำการใส่รหัสให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการเข้าไปได้เลยครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเข้ามาการยืนยันตัวตนนะครับ ผ่านกรุงไทย Next สำเร็จนะครับก็ทำการดำเนินต่อบนแอปเป๋าตังนะครับ กดคลิกเข้ามาครับ ตรงนี้ก็จะเชื่อมต่อโดยการผูกบัญชีของบัญชีกรุงไทยนะครับ ตรงนี้ก็กดคลิกได้เลยครับ แล้วก็กดถัดไปครับผม ตัวนี้ก็จะมีรหัสบัญชีนะครับ มาที่ โอ ที พี เรานะครับ เป็นเลข ทางส่งมาทาง message นะครับ ผมก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับผม เมื่อทำการใส่ โอ ที พี เรียบร้อยนะครับ ก็ขั้นตอนสุดท้ายครับ เป็นการยืนยันการผูกบัญชีนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีเลขเจ้าของบัญชีเลขที่นะครับ แล้วก็ยอดเงินคงเหลือที่เรามีเนี่ยอยู่ในบัญชีนะครับ กดทำการยืนยันผูกบัญชีได้เลยครับผม แล้วก็ใส่รหัสพินนะครับ เป็นขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยครับผม เมื่อใส่รหัสพินเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาว่าผูกบัญชีสำเร็จนะครับ แล้วก็จะมี message มาที่แจ้งที่บัญชีของเรานะครับ ว่าทำการผูกไว้ที่เป๋าตังเปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม ตัวนี้ก็กดเสร็จสิ้นได้เลยครับ ตรงนี้ก็มาเป็นการผูกนะครับ เข้าบัญชีธนาคารของกรุงไทยนั่นเอง นี้ก็ขอบคุณครับ พี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ